ฟาสต์ฟู้ดนะครับมาบริการทีมงาน นะครับช่วงพักเที่ย
กลิ่นปากต้องดาลี่มิน
ฟันเหลืองต้องดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาเฟรชมิ้นท์
ยาสีฟันวิปโฟม ช่วยขจัดคราบ ฟันดูขาววิ้ง ปากหอมปิ๊งเลย ต้องดาลี่
เบกกิ้งโซดา
นะครับช่วงพักเที่ยงนะครับมีทั้งหมด มีซุกี้ครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็มาทำแบบ สดๆกันเลยครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจักน้อยน้องๆก็ อ่าซิมากินเขาแล้วนะครับก็ทำสดๆกันเลยปรุงสดเลยนะครับสำหรับแม่ครัว พี่น้อง หนึ่งกระทะต่อหนึ่งหม้อติ
ใช่
ป้าสิทันบ่เนาะทีมงานข่อยคือหลายแท้
ทันค่ะพร้อมรอ
เดี๋ยวมันไม่อร่อยครับ
เดี๋ยวมันบ่แซ่บนะการัน
แล้ว
ทำรวมๆมัน
ตี อันนี้เคยไปกรุงเทพเลยพี่น้องโลตัสมินบุรีเนาะมันนจำได้ที่โลตัสเนาะโลตัสมินบุรีนี่จำได้
ใช่ค่ะ
กำลังเห็ดแบบสดๆเลยนะครับ
กำลังทำใหม่ๆทุกกระทะเลยค่ะ
บนนั้นคือปักหมุดอ่าในที่ที่เพจไม่ได้ ลิงก์ขึ้นบ่ครับขอบคุณดาวสิบดวงนะครับสวัสดีทาง แฟนคลับ คณะหมอลำใจเกินร้อยครับมื่อนี้ซอเลี่ยงพี่น้องภาพเบื้องบรรยากาศอันนี้คือเสร็จแล้วอ๋อเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟก็ซิเป็นจังซี่ นะครับแล้วก็มีช้อนแล้วก็มีตะเกียบอันนี้คือคันแรกนะครับสำหรับ ซุกี้หม้อมือหนึ่งซุกี้มือหนึ่ง มือหนึ่งอีหลีพี่น้องเฮ็ดมือเดียว ใช้ยาซุกี้มือหนึ่ง อ่า อ่าอันนี้คือเสร็จแล้วโอ้ยร้อนๆเลยครับ อันน้องเพชรน้องพลอยกันแลนอยู่ผุนพี่น้อง แลนอยู่ผุนอ่ะบนนปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ อาจักหน่อยน้องก็ซิมากินข้าวกันแล้วพี่น้องนะครับตอนนี้ความวุ่นวายก็กำลังจะมาแล้วครับ สวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ ขึ้นครับขึ้นครับผู้ใดยังบ่ท่านได้ซื้อบัตรนะครับจิ้มไปที่ลิงก์นะครับวันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ โอ้ในกลุ่มแล้วอันนี้คือคันแรกนะครับเรามาดูคันที่สองครับ คันที่สองจะเป็น อ่าวาฟิลฮ่องกงนะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็นขนมหน้าตาแบบนี้นะครับ มีมี มีให้เลือกนะครับมีหลายอย่างพี่น้องนะครับ แต่บนนเบิงแล้วทีมงานมาพร้อมกันนี่คือสิเรียกใส่บ่ได้ดอก อันนี้คันที่สองนะครับอันจะเป็นขนมครับ บรรยากาศทำสดๆเลยนะครับพี่น้องเพิ่นเอาเตามาตั้งเลยนะครับ มีหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วร้านที่สามก็จะเป็นร้านที่ถูกใจทุกคนมากกับ ร้านเครื่องดื่มร้านนี้ก็เคยไปที่โลตัสมินบุรี แล้วก็ที่ ที่สารคามเป็นมอไอโรงเรียนเนาะ เอ่ออันนี้เครือข่ายซอ ซอซีซังประจำร้านนี้จะเป็นร้านที่ถูกใจทีมงานมาก เปิดวงเดี๋ย เพิ่นเพิ่นอันจองไป อ๋อยังไม่ท่านจองสินะครับ อันนี้ครับเพิ่นกะทิสดๆแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะครับสดๆเลยนะครับ อยากกินน้ำเด้บนว่าบนนั้นปิดเสียงบนนึง พอดีน้องซ้อมอยู่นะร้านนี้ร้านนี้เครื่องดื่มอร่อยนี่เห็นบอแฟนคลับบอกแล้ว มีการมีงานเอินใส่อายเพิ่นเรื่องบ่เอาแพงดอกเอาแต่ทุนกำไรบ่เอา เออนะครับมีเมนูหลายนะพี่น้องอันนี้ครับอันนี้ร้านนี้จะเป็นร้านที่สาม นะครับ เราไปดูร้านที่สี่ครับ ร้านที่สี่จะเป็นร้าน เฟรนช์ฟรายครับ อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว
รับเลยนะคะ
เอารับเลยบอกอ๋อขอบคุณครับ
ใช่คิดก่อนค่ะ
อันนี้แอดมินเอาก่อน เพิ่นก็ทอดสดๆเลยพี่น้อง ร้านนี้บอนนบ่เคยเห็น
แอนค่ะหัวแต่มาเธอเลยอ่ะ
เออหัวจะมาเทื่อแรกเนาะ ผู้ปล่อยได้ยังลูก
ปล่อยแล้วจะได้ทำข้ามไม่เลย
ปล่อยแล้วเรียนเชิญทุกคนแซบนัวเลย
ต่อแถวได้เลยค่ะ
ต่อแถวได้เลย
ไม่หิว
นะฮะ เออมาพี่น้อง เป็นตาแซบอีหลี อันนี้อันยังกรอบไก่ป๊อป อันนี้เฟรนช์ฟราย เสร็จแล้วร้านที่ห้าจะเป็นข้าวไข่เจียว
จบสิวรอยสิวจางไวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Eucerin Pro Acne Solution
ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ ไข่เจียวอุ้ยมีผัดกะเพราบอมตี
ผัดกะเพราไข่ดาว
มาผัดกะเพราไข่ดาวด้วยร้านนี้ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วไหนดูหน่อยลูกอันนี้คือเสร็จพร้อมทานแล้วป้า
เหยียบฉัน
ครัวกันเลยขายพอออกซ้ำ
มึง ฝากไว้ก่อนหนึ่งวัน
<laughs> เนี่ยมาพี่น้อง
แล้ว แล้วรอบเย็นพวกเธอจะไปง้อฉัน
เออ
ฉันจะจำพวกเธอพวกเธอไว้เลยตอนเย็นพวกเธอต้องไปง้อฉัน
แซ่บนัวขั้วใจเกินร้อย
แต่ดี
ว้าวแม่ แซ่บนัวขั้วใจเกินร้อย
แต่ไม่ต้องเข้าใจกันเลย
เออ นะครับเป็นเห็ดสดๆเลยพี่น้องนะครับอันนี้สดๆเลย อันนี้ซ้อเลี้ยงนะครับซื้อบัตรแล้วใครยังไม่ซื้อจิ้มไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ลิงก์มนุษย์มองเห็นลิงก์นะครับ
แม่สั่งไว้แล้วแม่กำลังจะ อันนี้เป็นไข่เจียวทรงเครื่อง
นี่ก็จะเป็น อ่า ซี อี โอ ครับ ซี อี โอ แห่ง The Boss Green
อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
น้องกินอะไร
พี่พลอย โอ้ยเหงาออกไปแต่ลิตนทะลุ
เนี่ยเราวิ่งตั้งแต่โดดเรา อร่อยไหมคะ อ่ะ
อ้อน่ะเพื่อนอ่ะ โอ้ยหัวเปียกวัดยอด หัวเปียกเบิร์ด
ขอบคุณซอซอเบิงไลฟ์สดอยู่
ขอบคุณนะคะ
มา วันที่ทีมงานขอบคุณค่ะ ขอบคุณซ้อ ขอบคุณบอส ขอบคุณบอส
ขอบคุณนะคะ
พี่สมควรตื่นเองเว้ยไม่ใช่เองตื่นพี่ขอบคุณซ้อนะครับ นะครับเพราะว่าน้องซ่อมเพิ่งลงมานะครับ ขอบคุณบอสกับซ้อขอบคุณบอสกับซ้อ
ขอบคุณ บอส
ขอบคุณบอสกับซ้อ